ค่ะโอเคค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ น้อยไม่มีรบกวนน้อยเปล่าๆเอากระเป๋า
นี่รอบสองแล้ววันนี้ ขอเข้าไปกี่กล่องแล้วเนี่ย
เข้า
ขอบคุณนะครับ
บอกพ่อสองวันไม่ต้อง คอยลุงนะลุงไม่อยู่ ลุงคอยแจกไอติมก็มาส่ง
ลอยทำงานเลย
อ๋อ
ลอยทำงาน
ดี เดี๋ยวจะขายว่าขายหมดอ่ะขายดี เพราะว่า กล่องเดียวค่ะ 35 บาท
มีไอติมด้วยนะครับ ไอติมครับ ข้าวไก่ทอด เขียวหวานไก่ ไอติมไหมครับ
5 บาทค่ะ
คนที่รับทีละสี่
อ๋อโอเคค่ะถ้า2 บาทได้สอง
อันนี้เลยครับ อันนี้วัดไข้เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ขาดก็ตอนนี้ก็ดีเป็นที่ว่างที่จะได้พูดคุย
ก็เอาคุยเรื่องอะไรอ่ะ ก็ต้องถามไม่งั้นอยู่ดีๆพี่แบบ
ตอนนี้ ไม่เริ่มแล้วไลฟ์รีเริ่มแล้ว
อ๋อ
ค่ะ สวัสดีพี่เจี๊ยบแนะนำเดี๋ยวสักครู่
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายข้าวกล่องนะคะข้าวกล่องราคา5 บาท ก็ทำมาเป็นสัปดาห์ที่3เข้าสัปดาห์ที่4แล้วค่ะก็เพื่อที่จะได้คนจะได้มีอาหารที่ราคาถูกนะคะ วันนี้ขาย5 บาทแล้วก็มีข้าวต้มมัดแล้วก็มีไอศครีมแถมค่ะ
ปกติเมนูอาหารจะซ้ำกันไหมคะ
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
ก็แล้วทุนในการที่ใช้ทำนี่ยังไงคะ
เป็นทุนจากเงินเดือน <laughs> ผู้แทนราษฎร เดือนที่3
แล้วทำไมถึงเลือกขายที่5 บาท
ก็อยากให้พวกพี่น้องเราได้อิ่มอย่างมีศักดิ์ศรีด้วยค่ะ จะได้เป็นการซื้อนะคะ แล้วก็ พี่เจี๊ยบชอบลักษณะที่แบบเวลาไปแจกแล้วคนก็จะยกมือไหว้ไหว้ไหว้เหมือนเป็นโรงทานก็ถ้าอย่างนี้ก็สามารถซื้อแล้วก็จ่ายเงินก็สามารถติชมได้ด้วยว่า อร่อยไม่อร่อยยังไงเพราะเป็นผู้ซื้อใช่ไหมคะเราเป็นผู้ขาย แต่สำหรับคนที่ตกงานหรืออะไรบางคนไม่มีก็รับฟรีไปก็ไม่ได้เก็บเงิน5 บาท
โครงการนี้คือพี่เจี๊ยบคิดเองหรือว่าเป็นพรรค
คิดขึ้นมาเองค่ะก็สสในพรรคทุกคนก็จะคิดอะไรที่มันเหมาะสมกับพื้นที่ตัวเอง บางพื้นที่ก็อาจจะไปฉีดยาฆ่าเชื้อหรือว่าไปแจกเจลหรือว่าทางเหนือก็ทำตามความเหมาะสมของพื้นที่ แต่แอเรียนี้เป็นแอเรียที่ มีคนที่ตกงานเยอะเป็นลักษณะเป็นลูกจ้างแล้วก็อยู่บ้านเช่าหลังเล็กๆเนี่ยเยอะมากแล้วก็ พอตั้งแต่รัฐบาลมีมาตรการปิดเมืองเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการรองรับ แล้วก็กลุ่มคนที่ได้5 บาทนี่ก็มีน้อย 5,000 บาทจากรัฐบาลก็มีน้อยมากนะคะพอมองแล้วเราก็คิดว่า เราน่าจะแบบศักยภาพของเราก็ไม่ได้มีมากแต่เราน่าจะทำให้คนมีอาหารรับประทานทุกวันในราคาถูกได้
คือเรามีจุดนี้จุดเดียว
ค่ะที่นครปฐมจัดจุดนี้แต่ว่า ในอำเภออื่นๆเช่นที่อ้อมใหญ่หรือที่อื่น ก็มีค่ะบางครั้งก็เอาไปแจกอย่างเมื่อวานซืนนี้ไปที่วัดไร่ขิง
หมายถึงว่ากลุ่มของเรานี่เลยที่เดินทางไปวัดไร่ขิง
ใช่แต่ที่วัดไร่ขิงนั้นเป็นการแจกฟรี1,000 กว่ากล่องร่วมกับทีม ปลูกนครปฐมไหนไป
ครับผม
<laughs> ทีมนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นทีมชื่อทีมปลูกนครปฐมอะค่ะก็เป็นแนวร่วมของพรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วตอนนี้ก็มาเป็นแนวร่วมของพรรคก้าวไกล อยู่ในคณะก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ในคณะก้าวหน้า
คณะก้าวไกลกับตัวพรรคพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าประสานงานกันทำยังไงบ้างครับ
เราก็จากอนาคตใหม่ที่โดนยุบไปใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็มีผู้ที่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปประมาณ10 ท่านเนี่ยก็แยกกันเดินเป็น2ขาค่ะ แต่ว่ายังจุดยืนอุดมการณ์เหมือนเดิมแล้วก็เป้าหมายก็เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราก็ต้องแยกกันเดินเพราะว่ามีคนที่โดน ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป ก็ไปรณรงค์ในเชิงประเด็นค่ะเช่น ประเด็นเดิมของพรรคอนาคตใหม่ก็ เรื่องอะไรความเท่าเทียม อะไรนะยกเลิกเกณฑ์ทหารปฏิรูปกองทัพอะไรอย่างเงี้ย คณะก้าวหน้านำโดยคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย ก็จะไปทำเชิงประเด็นพวกนั้นแต่อะไรที่เป็นเชิงพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของสสคณะก้าวไกลค่ะ
ตอนนี้คือสภาเปิดไม่ได้
ใช่
ก็แล้วตัวสสจะทำต้องลงไปทำอะไรกันบ้างไหมครับ
เราก็ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนตลอดเวลาแล้วก็กลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงเงินเยียวยาจากรัฐบาลอีกเยอะแยะเนี่ยสสก้าวไกลจำนวนมากก็ได้ตั้ง จุดที่ให้ความช่วยเหลือ ในการเข้าไปในอะไรนะ
พื้นที่ต่างๆ
ในเว็บไซต์ 5,000 อ่ะเราไม่ทิ้งกัน
อ๋อครับ
ก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะอย่างบางคนเนี่ยไม่มีมือถือใช่ไหมคะพี่น้องประชาชนในจำนวนมากในพื้นที่ก็ไม่สามารถเป็นกลุ่มคนที่ควรจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 จากรัฐบาล แต่ไม่มีมือถือ แล้วก็ใช้เครื่องมือสื่อสารไม่เป็นเนี่ยเราก็จะมีทีมไปช่วยลงทะเบียน
ช่วยลงทะเบียน
แต่อย่างตอนนี้คือจำนวนสสของเรามันไม่ได้ทั้งจังหวัดควบคุมครอบคลุมทั้งจังหวัด
ใช่ค่ะ
เรามีแต่เราจะมีนโยบายยังไงไหมคะที่จะไปดูแลพื้นที่ที่เราไม่ได้สส
อันนี้เป็นคำถามเยอะนะคะอย่างเมื่อวานวันสองวันก่อนคุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคของเราไปลงพื้นที่ราชเทวีค่ะ เขตราชเทวีในกรุงเทพก็ไม่ได้มีสสของก้าวไกลนะคะ เราที่ลงพื้นที่เนี่ยเราเห็นก็เป็นประชาชนเหมือนกันหมดทั้งก้อนไม่ได้แยกว่าเป็นพื้นที่ที่เรามีสสหรือเปล่าค่ะ
เขตสามพรานเราก็ไม่ได้สสนะครับ
อย่างนครปฐมเนี่ยที่ ใช่เมื่อ3 วันก่อนนครปฐมในเขตสามพรานที่เราไป กลุ่มทีมปลูกนครปฐมกับร่วมกับพี่เนี่ยนะคะไปแจกข้าวกล่อง1,000 กว่ากล่องนั่นก็ไม่มีสสค่ะเราดูในพื้นที่ที่แบบเป็นจุดเร่งด่วนที่มีความเดือดร้อนเร่งด่วนมากกว่าเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งมากกว่า
ถ้าเกิดกิจกรรมเหล่านี้ของพรรคถูกมองว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองพี่เจี๊ยบจะตอบคนยังไงคะ
มันก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความคิดของใครได้นะคะแต่ว่าเข้าใจว่า ประชาชนจะได้รับทราบเจตนาดีของเราอะค่ะ และ อันนั้นเป็นเรื่องของทัศนคติเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนใครได้อยู่แล้วนะคะแต่ดูให้ดูที่เจตนาความขยันขันแข็งหรือว่าความห่วงใยพี่น้องประชาชนซึ่งทางพรรคเรามีแคมเปญมากมายนะคะที่จะช่วยนี้เช่น โครงการสะพานบุญนะคะ เราอาจจะเป็นสสฝ่ายค้านเราไม่ได้มีศักยภาพอะไรมากมายแต่ว่าเรายินดีที่จะเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อกันระหว่างผู้ที่อยากจะให้กับผู้ที่ต้องการรับนะคะ โดยตอนนี้ก็มีคน ที่มีจิตศรัทธาก็เอาข้าวของสิ่งของเนี่ยมามอบให้กับทางพรรคเป็นตัวเชื่อม แล้วก็นำเอาไปแจกจ่ายกับพี่น้องให้ถูกจุดค่ะ
งั้นพาชมโครงการ ว่าอันนี้อาหารเป็นยังไงคะฝีมือใครคะ
ค่ะก็ฝีมือบางวันก็จะเป็น มีส่วนหนึ่งที่เราก็ช่วยซื้อ จาก พ่อค้าแม่ขายที่ตกงานนะคะที่ขายไม่ได้ก็ไปช่วยซื้อ แล้วบางส่วนเราก็ลงมือปรุงเองด้วยค่ะ
อ๋องั้นพี่เจี๊ยบลองให้ดูกับข้าว
ดูไหมไหนเปิดกล่อง ช่วยเปิดกล่องให้พี่สักสองกล่อง อันนี้เป็นเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานแล้วก็มีไก่ทอดค่ะ วันนี้มีเมนู ไข่ต้มนี่นะคะเป็นไข่ต้มสมุนไพรด้วยแล้วก็เป็นผัดกะเพราไข่ต้ม เนี่ยค่ะทุกกล่อง5 บาทแล้วเราก็แถมด้วยข้าวต้มมัดแล้วก็แถมด้วยไอศครีม
ปัดหัว
ก็ทานเหมือนที่เราอันนี้เป็น เมนูผัดเผ็ดถั่วค่ะ เมนูผัดเผ็ดถั่วแล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ
ใครเป็นแม่ครัวหลักคะ
พี่ แม่ครัว อันนี้ก็มีไอศครีมกะทินะคะเป็นไอศครีมกะทิสามพรานค่ะของนครปฐมก็แจกไว้ให้กับทุกท่านด้วย ไหนแม่ครัวโชว์หน้าหน่อยซิต่าย ค่ะเชิญแม่ครัวมาหน่อยแม่ครัวอยู่ด้านนู้นค่ะ
กิจกรรมเนี่ยคือเรามีการระดมทุนจากคนอื่นไหมคะ
ไม่เลยค่ะ <laughs> ก็แบบจริงๆก็คิดอยากเหมือนกันนะจะได้แบบปริมาณเยอะๆแต่กลัวว่า ไม่มั่นใจกลัวว่าจะมีปัญหาตามมาหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยากช่วยอยากร่วมทำยังไงคะ
ทุนตัวเองดีกว่า ยังไม่ได้คิดถึงมีคนเสนอมาเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ ยังไม่ได้รับจากใครเลย
คือกลัวปัญหาเรื่องการ
เอา
ตำแหน่งการเมืองของเราด้วยใช่ไหมคะหรือยังไง
ก็กลัวคำคอรหาด้วยแล้วก็กลัวการจัดการ เราก็ยังไม่ได้เป็นมืออาชีพจัดการก็ทำเท่าที่เรามีศักยภาพไปก่อนค่ะ
นี่ค่ะ
ไปดูไอศครีม เชิญท่านนี้ค่ะเอาแถวมาด้านนี้เลยค่ะ
ผัดพริกแกงแล้วก็ไก่
โอ้เอาแถวปัดไปทางด้านนู้นอ๋อ
โอเค
แถวด้านหน้าเลยนะคะ แถวด้านหน้าเลยค่ะ เดินมาด้านหน้าเลย
เชิญด้านหน้าเลยค่ะเนี่ยจัดแถวมา
ด้านหน้าเลยค่ะ ตัดมาด้านหน้าเลยค่ะ 5 บาทค่ะ
ต้องคนนะ
อ๋อจ่ายสอง
5 บาทได้ค่ะได้ค่ะ
น้องเดินมาเลยครับ ไอติมฟรีด้านนู้นได้นะคะ
ไปรับไอติมค่ะ
เดินต่อไปรับไอติมฝั่งนี้ได้เลยนะครับ
ไปรับไอศครีมได้เลยค่ะเดินไปได้เลยค่ะ
ซื้อเผื่อคนที่บ้านด้วยไหมครับ
ได้
ได้ไหมมันอยู่กันสามคนนะครับ
ไป2 กล่องนะคะ
เนี่ยผมสามกล่อง
ได้2 กล่อง ได้2 กล่องค่ะ
อ๋อได้สองกล่องนะ
ค่ะ ไปรับไอศครีมด้วยนะคะ
ครับผมรับอะไรนะฮะ
ไปรับไอศครีมค่ะแถมให้
โครงการนี้มีวันไหนบ้างคะ
ตอนแรกทำอาทิตย์ละ3 วันแล้วตอนนี้เหลือสัปดาห์ละ2 วันค่ะศุกร์กับเสาร์ 11 โมง
ทำไมถึงเลือกศุกร์กับเสาร์
ตอนแรกก็จิ้มไป <laughs> ไม่ได้เลือกอะไรก็คิดว่าเป็นวันหยุดวันหนึ่ง แล้วก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอาจจะได้กลุ่มเป้าหมายคนละกลุ่มค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นตรงนี้คะ
อ๋อตรงนี้เป็นกิจการส่วนตัวแล้วก็ไม่ต้องเช่าที่ใคร ไม่ต้องโดนใครมาไล่ค่ะ
มีอะไรฝากบอกถึงคนดูทางบ้านไหมคะหรือว่าคนที่เป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกล
ค่ะ ค่ะ ก็ในช่วงนี้นะคะมันเป็นวิกฤตการณ์ที่พวกเราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็ในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยก็เพิ่งจะมาเคยเจอวิกฤตการณ์แบบนี้นะคะเราไม่เคยคาดคิดเพราะฉะนั้นในสถานการณ์อย่างนี้ มันก็มีความขาดตกบกพร่องในการช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและกันก็ขอให้แบบ คนที่มีนะคะแบ่งปันอย่าให้คนรอบตัวต้องหิวจนกระทั่งคิดจะฆ่าตัวตาย ก็ช่วยกันเท่าภาคประชาชนนะคะภาคประชาสังคมเนี่ยต้องช่วยกันให้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้เพราะว่าเราไม่สามารถรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้เพราะว่าการบริหารงานที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่า มีปัญหาในการบริหารจัดการเยอะมากนะคะแล้วก็การเข้าไม่ถึงปัญหาที่แท้จริงและตอนนี้เรากำลังเรียกร้องให้มีการเปิดสภาเพื่อให้ผู้แทนราษฎรเนี่ยได้เข้าไป ได้มาเห็นปัญหาในพื้นที่ เพื่อที่จะได้เข้าไปบอกกล่าวกับรัฐบาลในสภาเป็นตัวแทนนะคะเพราะเราก็ไม่เห็นฝ่ายบริหารได้มาลงพื้นที่แบบสสใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะเข้าไปตรวจสอบการใช้งบ ฉุกเฉิน การโอนงบประมาณมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เข้าแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกร้องให้มีการเปิดสภาเปิดประชุมสมัยวิสามัญทันทีค่ะตามที่พรรคฝ่ายค้านได้เรียกร้องไปแล้วก็ขอเชิญชวนสวด้วยนะคะแล้วก็สสฝ่ายรัฐบาลด้วยมาร่วมกันลงชื่อให้ครบ1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกรัฐสภาซึ่งมีทั้งหมด750คนนะคะสสกับสวถ้าลงชื่อครบ1 ใน 3คือ256คนขึ้นไปก็จะสามารถเปิดประชุมสภาวิสามัญได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ลืมเรื่องการเมืองไปให้หมดเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งนะคะและร่วมกันลงชื่อให้ครบเพื่อเปิดสภาวิสามัญค่ะ ตอนนี้สสของพรรคก้าวไกลมีทั้งหมด54คนนะคะ54คนของเราได้ลงชื่อกันครบจำนวนแล้วค่ะเรียกร้องให้สวและสสฝ่ายรัฐบาล รวมทั้งสสฝ่ายค้านที่เหลือได้มาร่วมลงชื่อกับเรานะคะเพราะว่าช้าไปเพียงวันเดียวอ่ะ ก็มีคนตายเพิ่มขึ้นทุกวันการเปิดประชุมให้เร็วขึ้นอีก20วันปกติแล้วเนี่ยในหมายกำหนดการเดิมจะเปิดวันที่22พฤษภาใช่ไหมคะซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าจะถูกเลื่อนไปอีกหรือเปล่า แต่การเปิดประชุมให้เร็วขึ้นทุกวัน ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ผู้แทนราษฎรได้เข้าไปทำหน้าที่ของตัวเองในสภานะคะสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชนให้กับรัฐบาลค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายพรกที่จะต่ออายุเนี่ยมันมีผลที่พี่เจี๊ยบเจอปัญหาอะไรไหมคะ
มีมากนะคะก็ จากที่ได้สัมผัสแล้วก็ เราก็เป็นตัวแทนเราได้ มันมีความเดือดร้อนมากต้องพูดกันยาวเลยเพราะฉะนั้น ถามรัฐบาลว่ามันสมควรหรือเปล่าคะที่จะมาต่อพรกฉุกเฉินไปอีก1เดือนในเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงไปเหลือหลักหน่วยมาหลายวันแล้วนะคะ เราสามารถจะใช้พรบโรคติดต่อในการแก้ปัญหานี้โดยไม่ต้องใช้ถึงกับพรกฉุกเฉินไม่ต้องใช้เคอร์ฟิวนะคะ แล้วก็หลายๆอาชีพเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจจะตามมาอีกเยอะถ้าเกิดรัฐบาลยังเลือกใช้วิธีต่อพรกฉุกเฉินอย่างนี้ ถามรัฐบาลว่าที่จริงแล้วอ่ะรัฐบาลกลัวอะไรคะ ที่เหตุที่ต้องต่อพรกฉุกเฉินและต่อเคอร์ฟิวไปอีก1เดือนเนี่ยรัฐบาลกลัวอะไรคะมันเกี่ยวกับโควิด -19 จริงหรือเปล่าหรือว่ารัฐบาลกลัวอย่างอื่นมากกว่านะคะแล้วเอาใช้เครื่องมือพรกฉุกเฉินมาปิดปากประชาชนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พริกแกงถั่วค่ะ
เชิญค่ะ
5 บาทค่ะ